ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ช่องคนส่องเหรียญจะมีเหรียญ แปลกครับมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับว่าสองเหรียญนี้นะครับมีความแปลกและแตกต่างกันยังไงนะครับ และเป็นเหรียญที่ แตกต่างกัน เช่น ราคานะครับอาจจะต่างกันนะครับ มาดูความผิดปกติของเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ สองเหรียญนี้นะครับว่า มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อาจจะมีมูลค่านะครับ มากกว่าหน้าเหรียญนะ มาดูข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ องค์รัชกาลที่เก้าของเรานะครับว่าเป็นปีพศอะไรครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ นะครับ มาดูก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญ ปีพศไหนนะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับทั้งสองเหรียญนะครับ เป็นปีเดียวกันนะครับผลิตปีเดียวกันนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับมาดูลักษณะของเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับ ทรงสองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับก็ จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ สำหรับ ด้านหลังของเหรียญนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับปีพศที่ผลิตก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ชนิดหนึ่งบาทนะครับ มาดูจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อย เจ็ดสิบห้าล้านสองแสน เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ มูลค่าก็ยังไม่สูงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ เห็นมี ขายในช็อปในเว็บไซต์ Lazada ต่างๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดบาทนะครับ มาดูว่า เหรียญที่มีราคามากกว่าสิบแปดบาทนะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับ สังเกตได้ชัดนะว่า ปกติจริงๆนะครับ มาดูเหรียญที่ผิดปกตินะครับ เพื่อนๆจะสังเกตมองเห็นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะชี้ให้เพื่อนๆได้ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับตรงด้านหลังครับ นะครับ ตรง ด้านท้ายท้ายทอยนะครับท้ายทอยของ ตรงพระเศียรนะครับพระเศียร นะครับก็จะมีนะครับคล้ายๆกับ เป็นภาพซ้อนนะภาพซ้อนนะครับ เป็นเหรียญที่ แม่พิมพ์น่าจะมีผิดความผิดปกตินะครับ เห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัดนะครับ จะมีซ้อนขึ้นมานะครับตรง ด้านหลังพระเศียรนะครับ อันนี้คือเหรียญแปลกนะครับ มาเทียบกันเลยครับเทียบกันว่า ต่างกันยังไงนะครับ นะครับเห็นได้ชัดนะเห็นได้ชัดนะครับว่าเหรียญสองเหรียญนี้มีความต่างกันนะครับ จะดูตรงในขอบแว่นก็ได้ครับด้านขวามือนะครับ จะมี แบบเกินขึ้นมานะครับ คล้ายๆกับ แม่พิมพ์น่าจะมีปัญหานะครับบล็อกบล็อกที่พิมพ์ออกมานะที่ปั๊มออกมานะครับ ถือว่า ช่องคนส่องเหรียญได้ เหรียญนี้มานะครับ ก็เห็นความต่างนะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ชอบเกี่ยวกับเหรียญแปลกนะครับ ผู้ที่ เริ่มสะสมหรือว่าสะสมมานานแล้วนะครับ ก็มาชมเหรียญที่แปลกพร้อมๆกันกับช่องคนส่องเหรียญนะครับ ช่องคนส่องเหรียญไม่ได้มาซื้อขายเหรียญนะครับ เอาเหรียญมานะครับเอาเหรียญมาเพื่อให้เพื่อนๆ ที่ชอบสะสมเหรียญมาดูว่าเหรียญแปลกมันเป็นอย่างนี้นะจริงๆนะครับปีพศเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันนะครับผลิต จะมีความต่างกัน ประมาณนี้นะครับ ความต่างก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญปีสามเจ็ดนะครับ ราคานี่ ไม่รู้นะครับว่า เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็น มูลค่าทางจิตใจมากกว่านะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็ เก็บสะสมเหรียญแปลกๆไว้นะครับอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้ทำคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ